น่ารักว่ะ
ขอบคุณครับ
ห่วงใช่ไหมเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยืนอยู่ตรงนั้น ไม่
ออฟจะบอกว่า
มันแต่มันไม่
ชอบรายการนี้
อะไร It's me This
อ๋อนี่คือเมย์ใช่เดี๋ยว
is อะไรเรา
จำศัพท์ไมเคิลแจ็คสัน
อัพถอยอีกนิดนึง
ผมเลยผมจำ
ว่าจะขอมองตาออฟหน่อยอะ
โอ้โห
ว่าออฟจะบอกอะไร
เขาจะหลับแล้วครับ ขับรถกลับบ้านไหวหรือเปล่า
ขับกลับบ้านพี่นาปะ
ฮะ
ขับกลับบ้านถูกปะ ไม่ถูกเดี๋ยวพี่ให้ขับให้
เอาใส่ถุงเท้ามาทำไมเนี่ย
ฮะ
ไม่ต้องใส่ถุงเท้าก็ได้นะ
แนว
อ๋อเหรอ
ปรึกษาใครป่ะปรึกษาใครไหม
ไม่ผมไปห้องซ้อมขี้เกียจถอด ก็เดินขึ้นไปแล้วก็ถอดแล้วก็เข้าห้อง
ก็ใช่ไงก็ไม่ต้องใส่ถุงเท้ามา
ไม่เอาอ่ะ
เอาพรุ่งนี้มาที่นี่ป่ะลูก
สวัสดีครับนะออฟสวัสดีครับ
พรุ่งนี้มาที่นี่ป่ะ
มาที่นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับ
อะไรนะ อะไรนะ
มา
มากี่โมง เฮ้ย
คือเราพร้อมปั๊มอะปั๊มมาตี 5
ประมาณนั้นนะ
แต่พี่อิดบอกว่ามา8 โมง
มา8 โมง
เอา สักอย่าง
อ้าว
สักอย่างดิ
จะรู้ไหมเนี่ย
สามตี
ไหนตีอะ
เดี๋ยวตีลงมาครับ
อ้าวเหรอ บอกพี่ไปขับออฟนะพี่ไม่ได้ไปขับตี พี่บอก8 โมง เขาไม่ได้ไปด้วยกันเหรอ
ไม่พร้อมกันเหรอ
พร้อม
แล้วอีปามบอก5 ตี 5 ครึ่ง
แต่ปั๊มมาตี 5ครับ ไม่รู้เหมือนกัน ปั๊มมาตี 5
ให้ปั๊มมานอนรอที่นี่เหรอ